สวัสดีค่ะ วันนี้ Lee Design จะพามาพับเหรียญโปรยทานรูปแบบดอกชวนชมอีกแบบหนึ่งนะคะ สวยๆน่ารักน่ารักด้วยริบบิ้น3เส้นนะ แล้วก็ใส่เหรียญที่หลังนะคะ สวยๆแบบน่ารักน่ารักกันเลยค่ะ นี่นะ เดี๋ยววันนี้เรามาดูอุปกรณ์กันก่อนเลยกรรไกรเหรียญริบบิ้นค่ะ วันนี้ลีจะใช้ริบบิ้นตาระฆังเบอร์2เดี๋ยวเราจะมาเริ่มทำกันเลยค่ะ ลีจะตัดริบบิ้น3เส้นที่ความยาว 95 เซนติเมตรรวบมารวมกันแล้วก็พับครึ่งนะคะ ตัวนี้ลีตัดแล้วก็พับไว้แล้วนะ ทีนี้เราก็จะมาเริ่มสานกันเลยนะคะ ลีจะจับเอาริบบิ้นเส้นที่1ขึ้นมา สวมด้วยเส้นที่2เส้นที่3นะ กดตรงรอยพับ สอดริบบิ้นเข้าตรงช่องที่1แล้วก็เปิดออก ดึงเอาเส้นที่2ออกมา จับให้เข้าที่ค่ะ นี่นะคะเราก็จะได้เป็นฐาน3เสร็จแล้วเราก็จะมาสานเป็นฐาน6จับริบบิ้นฝั่งด้านขวามือทับเฉียงขึ้นไปด้านบนจับริบบิ้นเส้นด้านบนทับเฉียงลงมาด้านล่างแล้วจับริบบิ้นเส้นด้านล่างสอดเข้าตรงช่องนี้ เสร็จแล้วเราก็จะมาดูทั้ง6เส้นนะคะกดกดจับจับให้กระชับนะ เราก็จะได้เป็นฐาน6กลับด้านค่ะ กลับด้านมาเราก็จะมาสานต่อกันเลยนะ จับริบบิ้นเส้นที่1ขึ้นมา ทับด้วยเส้นที่2เส้นที่2ทับด้วยเส้นที่3เราจะมีริบบิ้น3เส้นด้านบนแล้วก็จะมีริบบิ้น3เส้นด้านล่างเสร็จแล้วเราก็จะมาสานสลับกันจับริบบิ้นเส้นที่1ด้านบนวางลงมา1ด้านล่างขึ้นมาด้านบน2ด้านบนวางลงมา2ด้านล่างขึ้นมาด้านบนเส้นที่3ด้านบนวางลงมาเอา3ด้านล่างขึ้นมาด้านบนแบบนี้นะเสร็จแล้วจับหมุนมา เราก็จะเหลือริบบิ้น3เส้นด้านบนเหมือนเดิมเราก็จะมาสานต่อกันเลยนะจับริบบิ้นเส้นที่1ด้านบนวางลงมาก่อนเส้นที่2สอดริบบิ้นเข้าตรงช่องแรกนะคะค่อยๆปล่อยริบบิ้นออกมานะ เส้นที่3สอดริบบิ้นเข้าตรงช่องแรกออกช่องถัดมา ดูริบบิ้นด้วยนะคะถ้าริบบิ้นบิดจับให้เข้าที่นะเสร็จแล้วลีก็จะปล่อยมือออกมานะกลับด้านค่ะ กลับด้านมาเราก็จะมานับริบบิ้นข้าม4เส้นแล้วพาดนะคะลีจะสานริบบิ้นวนจากขวามาซ้ายนะ1 2 3 4นี่นะคะจับริบบิ้นเส้นนี้นะ พาดมาแบบนี้นี่นะคะต่อเลยนะ1 2 3 4จับริบบิ้นเส้นนี้นะพาดมาแบบนี้นะคะเสร็จแล้วเราจะเหลือริบบิ้น4เส้นจะไม่มีที่พาดแล้วนะลีจะจับริบบิ้นเส้นนี้ขึ้นมาก่อนจับริบบิ้นโค้งมาแบบเดียวกันนะคะขยับมาตรงปลายนะแล้วก็เสียบลงไปตรงตัวดอกถัดจากเส้นที่พาดตะกี้นะคะคือเส้นนี้ ต่อเลยนะจับริบบิ้นโค้งมาแบบเดียวกันเลยนะคะริบบิ้นเข้าตรงช่องแรกออกช่องถัดมานะนี่นะคะ ริบบิ้นจะไล่เรียงกันออกมาแบบนี้นะ ต่อเลยค่ะจับริบบิ้นโค้งมาแบบเดียวกันนะคะสอดริบบิ้นเข้าตรงช่องแรกออกช่องถัดมา ในแบบนี้ ต่อเลยค่ะจับริบบิ้นโค้งมาสอดริบบิ้นเข้าตรงช่องแรกออกช่องถัดมา นี่นะดูริบบิ้นด้วยนะคะ เสร็จแล้วลีก็จะปล่อยมือออกมาจับให้เข้าที่อีกนิดนึงค่ะ ไล่เรียงลงมาเรื่อยๆเลยนะ นี่นะคะเราก็จะได้เป็นรูปตัวดอกแล้วนะคะเสร็จแล้วกลับด้านค่ะ กลับด้านมาเราก็จะมาสานทับตามแนวนะลอดผ่าน2เส้น1 2แบบนี้ทั้ง6เส้นเลยค่ะ จับให้เข้าที่อีกนิดนึงค่ะไล่เรียงลงมาเรื่อยๆเลยนะคะ เสร็จแล้วกลับด้านค่ะ กลับด้านมาเราก็จะมาสานต่อกันเลยนะเร็วไปไหมคะถ้าช่วงไหนเร็วไปก็สามารถกดหยุดสต็อปดูได้นะแล้วก็ค่อยๆทำไปนะคะลีจะจับริบบิ้นเส้นนี้นะจับริบบิ้นพับไปด้านหลังเสร็จแล้วจับตัวริบบิ้นพับไปด้านหลังอีกครั้งนับข้ามมา1กลีบนะคะถัดจากเส้นของเขามาฝั่งด้านซ้ายมือนะแล้วก็เสียบเอาตัวริบบิ้นลงไปในตัวกลีบดอกเลยนะคะฝั่งด้านซ้ายนะแล้วค่อยปล่อยริบบิ้นออกมาค่ะ นี่นะคะจะได้แบบนี้ต่อเลยนะเราจะทำแบบนี้เหมือนกันทั้ง6เส้นเลยนะคะเดี๋ยวดูไปพร้อมๆกันเลยนะ นี่นะคะดูความเรียบร้อยกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ ริบบิ้นอาจจะดิ้นหน่อยนะคะ ในแบบนี้เสร็จแล้วกลับด้านค่ะ กลับด้านมาเราก็จะมาสานทับตามแนวนะนี่นะลอดผ่าน2เส้น1 2แบบนี้ทั้ง6เส้นเลยค่ะ ดูความเรียบร้อยกันอีกครั้งหนึ่ง เสร็จแล้วกลับด้านค่ะ กลับด้านมาเราก็จะมาสานต่อกันเลยนะลีจะจับเอาริบบิ้นเส้นนี้นะคะจับริบบิ้นพับไปด้านหลังเสร็จแล้วจับเอาตัวริบบิ้นพับไปด้านหลังอีกครั้งขยับมาตรงปลายนะแล้วก็สอดลอดผ่านตรงกลีบนี้เลยนะคะถัดจากเส้นของเขามาฝั่งด้านขวามือนะ สอดลอดผ่านออกมาด้านล่างนะคะ จะได้แบบนี้ ต่อเลยนะเราจะทำแบบนี้เหมือนกันทั้ง6เส้นเลยนะคะเดี๋ยวดูไปพร้อมๆกันเลยนะ นี่นะคะดูความเรียบร้อยกันอีกนิดนึงค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะมาสานต่อกันเลยนะลีจะจับเอาริบบิ้นเส้นนี้นะคะจับริบบิ้นพับมาด้านหน้าเสร็จแล้วจับเอาตัวริบบิ้นพับมาด้านหน้าอีกครั้งหนึ่งขยับมาตรงปลายนะแล้วก็เสียบลงไปตรงตัวดอกหน้าเส้นถัดจากเส้นของเขามาฝั่งด้านขวานะคะ นี่นะให้ริบบิ้นออกมาตรงด้านล่างค่อยๆดึงริบบิ้นลงมาค่ะ จะได้แบบนี้ต่อเลยนะเราจะทำแบบนี้เหมือนกันทั้ง6เส้นเลยนะคะเดี๋ยวดูไปพร้อมๆกันเลยนะ นี่นะคะ ดูความเรียบร้อยกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะมาสานต่อกันเลยนะลีจะจับเอาริบบิ้นเส้นนี้จับริบบิ้นพับไปด้านหลังขยับมาตรงปลายแล้วก็เสียบลงไปตรงตัวดอกใต้เส้นที่ตรงกับเส้นของเขานะคะให้ริบบิ้นขึ้นมาด้านบนแบบนี้นะ ต่อเลยนะคะเราจะทำแบบนี้เหมือนกันทั้ง6เส้นเลยนะคะเดี๋ยวดูไปพร้อมๆกันเลยนะ นี่นะคะดูความเรียบร้อยกันอีกครั้งหนึ่ง เสร็จแล้วเราก็จะมาตัดปลายริบบิ้นออกเลยนะนี่นะตัดออกสั้นหมดเลยค่ะทั้ง6เส้นเลย ตัดเสร็จเรียบร้อยแล้วจะได้แบบนี้นะดูความเรียบร้อยกันอีกนิดนึงค่ะ นี่นะคะเสร็จแล้วเราก็จะมาใส่เหรียญกันเลยนะ นี่นะคะนี่ค่ะเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะเหรียญโปรยทานแบบไม่ง่ายของ Lee Design นะคะตัวนี้จะเป็นลายดอกชวนชมอีกแบบหนึ่งนะคะสวยๆน่ารักน่ารักแบบไม่ง่ายเลยนะเพื่อนๆชอบก็เข้ามาทำกันนะคะถ้าชอบคลิปนี้ลีฝากกดไลค์กด Subscribe แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อติดตามช่อง Lee Design ด้วยนะคะแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ